สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีโลกเวทีธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติครับ ท่านผู้ชมครับรายการเวทีโลกเวทีธรรมมาพบกับท่านผู้ชมเป็นครั้งแรกของรายการครับซึ่งรายการนี้นำเสนอโดย watthaisirirajgir สาธารณรัฐอินเดียครับซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านพระครูปรสุวัฒนพุทธิคุณหรือพระอาจารย์พระมหาดรวิเชียรวชิระวังโสเจ้าวาด watthaisirirajgir ครับ ท่านผู้ชมครับพูดถึงบทบาทของพระธรรมทูตไทยในต่างแดนนั้นมีความสำคัญอย่างมากทีเดียวครับเนื่องจากว่าพระคุณท่านได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในนามของรัฐบาลไทยในนามของคณะสงฆ์ไทยหรือในนามของพุทธศาสนิกชนชาวไทยนับว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนในฐานะเป็นคนไทยควรจะได้รับทราบบทบาทของพระธรรมทูตไทยในต่างแดนทีเดียวครับซึ่งวันนี้รายการเวทีโลกเวทีธรรมจะนำเสนอสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทพระธรรมทูตไทยในดินแดนพุทธภูมิครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระคุณเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระธรรมทูตไทยในดินแดนพุทธภูมิมาเป็นเวลาอันยาวนานทีเดียวครับนั่นก็คือท่านพระครูปลัดสุวัฒนพุทธิคุณหรือท่านพระอาจารย์พระมหาดรวิเชียรวชิระวังโสเจ้าวาด watthaisirirajgir ครับขอนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ฮะเจริญพรนะ ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูปแล้วก็ขออำนวยพรเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูเป็นอย่างสูงมากครับที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการ
ฮะ
และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ watthaisirirajgir ก็นำเสนอรายการเวทีโลกเวทีธรรมเพื่อให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ทั่วโลก
ฮะ
ได้รับชมรายการท่านพระครูคิดว่ารายการเวทีโลกเวทีธรรม ที่นำเสนอโดย watthaisirirajgir มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอย่างไรครับ
ฮะเจริญพร นับว่าเป็นโอกาสดีของ ประเทศไทย ซึ่งได้มีสถานีวิทยุโทรทัศน์ อันมีชื่อว่าโลกแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่วัดยานนาวาโดยมีพระเดชพระคุณราชคุณพระพรหมวชิรญาณ เจ้าวาดวัดยานนาวากรรมการมหาเถรสมาคมเป็นผู้อำนวยการ และได้เปิดโอกาสให้ เนี่ยพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งพระภิกษุสงฆ์ เนี่ยทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกได้มีโอกาสนำเสนอเนื้อหาสาระข่าวสารทางพระพุทธศาสนา ในการนี้ watthaisirirajgir นับว่าโชคดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เปิดโอกาสให้ ได้ มีการจัดกิจกรรมโดยการนำเสนอข่าวสารทางพระพุทธศาสนาจากดินแดนพุทธภูมิและครอบคลุมไปถึงส่วนต่างๆของโลกเลยทีเดียวคือทั้งในประเทศไทยทุกทวีปทั่วโลกที่จะได้มีโอกาสนำเสนอข่าวสาร ความเป็นมาเป็นไปที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน นะเพื่อที่จะให้พวกเราชาวพุทธที่อยู่ในประเทศไทยได้รับรู้รับทราบความเคลื่อนไหวความเจริญรุ่งเรืองหรือความเสื่อมของพุทธศาสนาในอดีตที่ผ่านมานะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการ นะจัดรายการเวทีโลกเวทีธรรม ก็เพื่อที่จะให้พวกเราชาวพุทธที่อยู่ยังโซนต่างๆของโลกได้รับรู้รับทราบข่าวสารทางพระพุทธศาสนาและก็เพื่อที่จะได้นำหลักธรรมอันสำคัญซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศเผยแพร่ให้กับพุทธศาสนิกชนเพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะได้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขนะเจริญพร
ครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดียิ่งทีเดียวครับแล้วก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านกรุณาติดตามรับชมรายการเวทีโลกเวทีธรรมเป็นประจำได้ณสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครหรือ ดับเบิลยู บี ที วี ได้เป็นประจำใช่ไหมครับท่านพระครูครับ
ฮะฮะเจริญพร
ครับ ทีนี้ก็คงต้องมานมัสการถามท่านพระครูนะครับเกี่ยวกับกรณีที่ปัจจุบันนี้บทบาทของพระธรรมทูตไทยในต่างแดนนั้นถือว่ามีบทบาทที่สำคัญอย่างมากทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างนี้กล่าวเฉพาะก็คือณแดนพุทธภูมิ
ฮะเจริญพร
เป็นไปมาอย่างไรครับท่านพระครูจึงได้ตัดสินใจไปเป็นพระธรรมทูตณแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียเนปาลครับ
ฮะเจริญพร ในเบื้องต้นนั้น ก็ขอเจริญพรว่า อาตมาได้ มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการศึกษาก็ จบปริญญาธรรมสี่ประโยค แล้วก็จบปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรุ่นที่สามสิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และสังกัดเดิมก็คืออยู่ที่วัดจักรวรรดิราชาวาสแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เมื่อได้มีโอกาสสำเร็จการศึกษา ในระดับปริญญาตรีทาง ของทางคณะสงฆ์แล้ว ก็ได้ตัดสินใจ เดินทางไปสู่ประเทศอินเดีย และได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเมืองพาราณสีหรือมหาวิทยาลัยบรรณรัฐฮินดูยูนิเวอร์ซิตี้ จนจบปริญญาโทในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้รับนิมนต์ จากชาวพุทธจีนซึ่งอยู่ที่ประเทศอินเดีย ให้ไปเป็น ผู้อำนวยการหรือประธานสงฆ์ ที่วัดจีนสารนาถหรือมีชื่อว่า The Chinese Buddhist Temple สารนาถ ซึ่งวัดจีนแห่งนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้น โดยพุทธบริษัทชาวจีน ในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยตำแหน่งเจ้าวาดได้ว่างลง
ครับ
อาตมาภาพก็เป็นพระนักศึกษาด้วย ก็ได้พิจารณาว่าการที่เราได้มีโอกาสมาศึกษาที่ประเทศอินเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่สุด
ครับ
และ การที่ได้รับนิมนต์ให้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสงฆ์ ที่วัดจีนซึ่งตั้งอยู่ที่สารนาถหรืออยู่ในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งเป็นหนึ่งในพุทธสังเวชนียสถานทั้งสี่แห่ง ก็คือเป็นสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งก็คือวันอาสาฬหะซึ่งเป็นที่ทราบของพวกเราชาวพุทธที่อยู่ในประเทศไทย
ครับท่านพระครูครับขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านพระครูได้กรุณาพูดถึงว่าในช่วงนั้นในห้วงนั้นเนี่ย ชาวพุทธจีนได้อาราธนาท่านพระครูไปเป็นประธานสงฆ์ของวัดไทย
วัดจีน
ของวัดจีนนะฮะ คำถามก็คือว่าชาวพุทธที่ว่าเป็นชาวพุทธจาก ผืนแผ่นดินใหญ่หรือว่าเป็นชาวพุทธจีนที่อยู่ในประเทศอินเดียครับ
นะเจริญพร เป็นชาวพุทธจีนที่อยู่ในประเทศอินเดีย
อ๋อครับ
นะฮะซึ่งมีสมาคมอยู่ที่เมืองกันกาตา
ครับ
หรือเมืองโกลกาตาในปัจจุบันนี้ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขาก็แสวงหาพระ
ครับ
ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลวัด ที่บรรพบุรุษเขาสร้างขึ้นมา
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่อาตมาเรียนจบปริญญาโทพอดี
ครับ
นะทางวัดจักรวรรดิราชาวาสนี่ก็ต้องการตัวเพื่อที่จะกลับมาปฏิบัติศาสนกิจที่วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร
ครับ
เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อาตมาตัดสินใจ โดยกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสในขณะนั้นว่า
ครับ
ขออยู่เพื่อที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก
ครับ
นะแล้วก็อยู่ทำหน้าที่เป็นประธานสงฆ์ ที่วัดจีนแห่งนี้โดยให้เหตุผลว่า นะวัดจีนแห่งนี้เนี่ยชาวพุทธจีนได้ลงทุนสร้างเป็นจำนวนมากมายมหาศาล
ครับ
นะและที่สำคัญก็คืออยู่ในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งหาไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้
ครับ
เพราะว่า บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันในสมัยปัจจุบันหรือย้อนหลังไปเมื่อสิบ สิบปีผ่านมาแล้วเนี่ย นะได้มีวัดต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
ครับ
นะแล้วการที่ได้อยู่ที่วัดจีนนี้ก็เป็นการฝึกงานอย่างดีที่สุด นะที่ว่าฝึกงานอย่างดีที่สุดก็คือว่าได้มีโอกาสต้อนรับชาวพุทธที่มาแสวงบุญจากทั่วโลกเลยทีเดียว
ครับ
เพราะว่าที่วัดจีนนั้นเน่ยเป็นวัดใหญ่ มีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่
ครับ
มีอาคารที่พักศาลาปฏิบัติธรรมมีโรงครัวมีห้องน้ำเป็นสถานที่ต้อนรับผู้แสวงบุญได้ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยท่าน
ก็ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคณะผู้แสวงบุญอย่างดีพอสมควรทีเดียวใช่ไหมครับครับ
อ่าเจริญพรและที่สำคัญก็คือว่าที่วัดจีนเนี่ย จริงๆแล้วเป็นพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน
ครับ
เราเป็นพระภิกษุสงฆ์จากฝ่ายเถรวาทแต่การที่จะทำให้เขายอมรับเราและได้ไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้น เราก็ต้องนึกถึงว่า ในสมัยพุทธกาล พุทธศาสนาไม่มีนิกาย
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศพระธรรมจักรครั้งแรกณที่ตรงนั้น จุดมุ่งหวังก็เพื่อที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์และก็เวไนยสัตว์ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม
ครับ
ซึ่งท่านโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็น เป็นรูปแรกหรือเป็นคนแรก เนี่ย
ครับ
แล้วก็ณสถานที่ ตรงนี้แหละเป็นสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งพระธรรมทูต ให้ไปประกาศพระศาสนาด้วยพระพุทธพจน์ที่ว่าจารถาภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ นะซึ่งแปลความเป็นภาษาไทยที่เราทราบกันก็คือว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลายพ้นแล้วจากบ่วงอันเป็นของทิพย์จากบ่วงอันเป็นของมนุษย์เธอทั้งหลาย จงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ซึ่งมีกิเลสธุลีในดวงตานั้นมีอยู่ถ้าเธอทั้งหลายไม่ไปประกาศธรรมเขาทั้งหลายก็จะพ้นจากโอกาส เธอทั้งหลาย จงเที่ยวไปคนละทางจะไปทางเดียวกันสองรูปแม้เราเองก็จะเสด็จไปยังอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อประกาศธรรมเช่นเดียวกัน ด้วยพระพุทธพจน์อันนี้นี่เองที่ทำให้อาตมาภาพ ได้เกิดความศรัทธาซาบซึ้งที่จะอยู่ปฏิบัติ ศาสนกิจเรียกว่า เพื่อที่จะสนองงาน เป็นพระธรรมทูต ในจุดเริ่มต้น
ครับ
และก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ พระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาแสวงบุญ ทั้งจากฝ่ายเถรวาทและก็มหายานเรียกว่ามาจากทุกประเทศทั่วโลกเลยอันนี้ก็คือเป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาส ได้รับรู้รับทราบรับฟังความคิดเห็นข้อปฏิบัติความแตกต่างของชาวพุทธต่างๆที่ เดินทางมาสู่แดนพุทธภูมินะก็คือเริ่มต้นที่วัดจีนที่สารนาถป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นบทบาทก้าวแรกนะครับที่พระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดสุวัฒนพุทธิคุณนะครับในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ไทยไปศึกษายังแดนพุทธภูมิณมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและโด่งดังและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและของประเทศอินเดียก็คือมหาวิทยาลัยพาราณสีใช่ไหมครับ
ฮะเจริญพร
และก็ได้รับศรัทธาจากคณะพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวจีนณเมืองโกลกาตา ให้มาดำรงตำแหน่งเป็นประธานสงฆ์ของวัดจีนหรือว่าวัดพุทธวิหารจีน นะครับก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้กี่ปีครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ปีเดือนเดือนมกราคมนะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่นะ
ก็ยังดำรงตำแหน่งประธานสงฆ์ของวัดจีนแห่งนี้อยู่นะครับ
เป็นผู้อำนวยการด้วย
ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้วยเพราะงั้นบางท่านที่เป็นชาวพุทธเดินทางไปยังแดนพุทธภูมิ หลายครั้งหลายโอกาสก็คงได้ มีโอกาสไปพักไปเยี่ยมไปนมัสการท่านพระครูหรือคณะสงฆ์ที่วัดพุทธวิหารวัดจีนแห่งนี้ก็คงจะหลายคณะด้วยกันนะครับที่ผ่านมา
หลายคณะฮะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมา
ครับ
เนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อาตมาภาพได้ ส่วนใหญ่จะเดินทางมาอยู่ที่นครราชคฤห์
ครับ
เพราะเนื่องด้วย ในช่วงที่อยู่วัดจีนนั้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนมาถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย ได้อยู่ประจำนะฮะอยู่ประจำก็คือไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติศาสนกิจทำหน้าที่อย่าง
ครับ
ในประเทศไทย และ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยได้เดินทางมาสร้าง วัดไทย ที่นครราชคฤห์
ครับ
ซึ่งวัดไทยที่นครราชคฤห์ก็คือ watthaisirirajgir ณ ปัจจุบันนี้ เนี่ยอาตมาภาพก็ถือว่าเป็นผู้ได้ สนองงานแล้วก็ได้เป็นผู้ตัดสินใจ ในการที่เดินทางมาหาที่ เพื่อที่จะสร้างวัดให้เกิด มีวัดไทยขึ้นที่นครราชคฤห์
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของ watthaisirirajgir
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวคงจะต้อง เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการเกิดขึ้นของ watthaisirirajgir ง่ายหรือยากแค่ไหนประการใดนะครับเพราะว่าท่ามกลางของผู้คนซึ่งนับถือหลากหลายศาสนาในอินเดียและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้คนอินเดียก็ให้ความสนใจเรื่องพระพุทธศาสนาพอสมควรทีเดียวครับ